สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องอนาคต AI ของไทยกันนะครับ มีข้อเสนอแนะน่าสนใจจากบทความ 5 ข้อคิดฝากบอร์ด AI แห่งชาติของดรสันติธาร เสถียรไทย
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เป็นข้อเสนอถึงคณะกรรมการ AI แห่งชาติชุดใหม่ของเราเลยนะคะ
ครับผม แกนหลักๆเลยก็คือAI เนี่ยไม่ควรอยู่แค่ในวงเทคโนโลยีอย่างเดียว
อืม
แต่ต้องเข้ามาช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจสังคมไทยในทุกๆ ด้านเลย โอเค งั้นเรามาลองแกะดู 5 ข้อเสนอนี้กันครับ
ได้เลยค่ะ เป็น 5 ข้อที่น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ เริ่มต้นจากแนวคิดที่ว่า นโยบาย AI ของชาติเนี่ยควรจะมาจากสิ่งที่เรียกว่า หลากหลายปัญญามนุษย์
หลากหลายปัญญามนุษย์
ค่ะ ไม่ใช่แค่มาจากมุมมองของนักเทคโนโลยีหรือภาครัฐอย่างเดียว
อ๋อ ครับครับ ประเด็นแรกนี่เรื่องโครงสร้างบอร์ดกับการวางแผนเลยที่ว่าต้องเปิดกว้างมาก
ใช่ค่ะ ต้องเปิดให้หลายภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมจริง
ๆ ทั้งเอกชนที่เขารู้หน้างานอยู่แล้ว
ๆ ค่ะ นักวิชาการที่รู้ลึกเรื่องเทคโนโลยีเรื่องนโยบายโลก
ครับ แม้กระทั่งนักวิจัยไทยเก่ง ๆ ที่อยู่ต่างประเทศด้วย
ใช่เลยค่ะ รวมถึงภาคประชาชน ผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงอันนี้สำคัญมาก
เพื่อให้แผนมันออกมาแล้วใช้ได้จริงไม่ใช่แค่สวย ๆ บนกระดาษอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ การมีส่วนร่วมตั้งแต่ต้นเนี่ย จะช่วยสร้างความรู้สึกเป็นเจ้าของร่วมกัน แล้วก็ทำให้ยุทธศาสตร์มันตอบโจทย์จริง ๆนำไปปฏิบัติได้ ลดความเสี่ยงที่จะมองข้ามผลกระทบต่อบางกลุ่มไปค่ะ
เหมือนที่อังกฤษหรือเกาหลีใต้เขาพยายามทำอยู่
ประมาณนั้นเลยค่ะ
โอเคครับ ข้อต่อมาเรื่องการสร้าง guideline เฉพาะทาง หรือ AI Playbook
ค่ะ AI Playbook
สำหรับแต่ละอุตสาหกรรมไปเลย เพราะว่าการใช้ AI แบบไม่เข้าใจมันมีความเสี่ยงสูงนะ
สูงมากค่ะ ทั้งเรื่องลงทุนแพงแล้วอาจจะใช้ไม่เป็น
ครับ
หรือเกิดอคติเกิด bias ขึ้น หรืออาจจะถึงขั้นอันตรายได้เลย
ข้อเสนอนี้ก็เหมือนจะช่วยให้ธุรกิจต่างๆ เริ่มต้นได้ง่ายขึ้น ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ คือแนวคิดเนี้ยน่าสนใจตรงที่ มันไม่ใช่แค่บอกว่า AI ทำอะไรได้บ้างนะ แต่ต้องเน้นไปที่การออกแบบกระบวนการทำงานใหม่เลย คือให้คนกับ AI เนี่ยทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด
อ๋อ คือต้องออกแบบใหม่เลย
ค่ะ คู่มือนี้ก็ควรจะระบุเลยว่า อะไรควรทำไม่ควรทำ มีข้อควรระวังอะไรบ้าง เขียนให้เข้าใจง่ายๆ
ครับผม
แล้วก็สำคัญคือต้องอัปเดตอยู่เสมอด้วยค่ะ อย่างสิงคโปร์เขาก็มี AI Job Redesign Guide เป็นตัวอย่างที่ดีเลย
อืมอืมน่าสนใจครับ พอพูดถึงคนก็มาถึงประเด็นที่ 3 เรื่อง reskill คนไทย
ค่ะ
ซึ่งดรสันติธารท่านแยกชัดเจนเลยนะ ระหว่างทักษะใช้ AI
เช่น เขียน prompt อะไรแบบนี้
ใช่ครับ กับอีกอย่างคือทักษะมนุษย์สำหรับยุค AI
อืม พวกความคิดสร้างสรรค์ empathy
Critical thinking อะไรพวกนี้ ตรงนี้น่าคิดนะครับว่า ทักษะแบบหลังเนี่ยอาจจะยิ่งจำเป็นกว่าเดิมในยุค AI ด้วยซ้ำ
จริงค่ะ ถ้าเรามองภาพใหญ่ขึ้นไปอีก คือ AI มันกำลังเข้ามาเปลี่ยนธรรมชาติของงานไปเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เป็นเครื่องมือเสริมเฉยๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นการ reskill ครั้งใหญ่ระดับชาติเนี่ยจำเป็นมาก ๆ เลยค่ะ ต้องพัฒนาคนให้มีทักษะทั้งสองด้านนี้ควบคู่กันไป
ไม่ใช่แค่เรียนคอร์สแล้วจบๆไป
ไม่ใช่แค่นั้นค่ะ ต้องมีระบบรองรับที่ครบวงจรด้วย มีการประเมินผลเหมือน Skills Future ของสิงคโปร์
อ๋อ ครับผม
หรืออย่างบางโครงการในแคนาดาที่เขาเน้นดูแลคนที่ได้รับผลกระทบโดยตรงเลย
เข้าใจครับ ต่อไปประเด็นที่ 4 การทบทวนระบบนิเวศนวัตกรรม หรือ Innovation Ecosystem ของไทย
ค่ะ
ทำไมสตาร์ทอัพเก่งๆ ของเรา ถึงยังไปไม่ถึงระดับโลกสักทีนะ AI เนี่ยน่าจะเป็นโอกาสสำคัญในการปลดล็อกเรื่องนี้ได้
ใช่ค่ะ เป็นโอกาสแก้จุดตันนี้เลย ข้อเสนอคือให้กลับมาดูตั้งแต่ต้นเลยค่ะ ว่าเราสนับสนุนงานวิจัยเพียงพอไหม
ครับ
มีแหล่งเงินทุนที่เข้าใจธุรกิจเทคจริง ๆ อย่างพวก Venture Capital VC หรือเปล่า
อืมสำคัญเลย
และที่สำคัญไม่แพ้กันคือ การดึงดูดคนเก่งๆ talent จากทั่วโลกได้แค่ไหน
ครับผม
นี่เป็นจังหวะที่ดีเลยนะคะ ที่จะผลักดันนโยบายที่อาจจะค้างๆอยู่ให้เดินหน้า
เช่น
เช่นการสร้าง AI Ecosystem ที่มันเชื่อมโยงกันจริง ๆ
ครับ
ทั้งมหาวิทยาลัย เอกชน กองทุน ภาครัฐ
ครับ
แล้วก็อาจจะต้องใช้นโยบายเชิงรุกหน่อยในการดึงดูดผู้เชี่ยวชาญ AI เข้ามาโดยเฉพาะช่วงนี้ที่ Talent ทั่วโลกกำลังเคลื่อนย้ายกันเยอะ
อ๋อเป็นโอกาส
ค่ะ เราอาจจะใช้ AI ต่อยอดในอุตสาหกรรมที่เราแข็งแกร่งอยู่แล้ว อย่างเช่น การแพทย์ สุขภาพ ท่องเที่ยว หรืออาหารก็ได้ค่ะ
น่าสนใจมากครับ และข้อสุดท้ายปิดท้ายด้วยการใช้ AI เพื่อยกระดับภาครัฐเอง
ค่ะ อันนี้ก็สำคัญ
ทำให้โปร่งใสคล่องตัวตรวจสอบได้มากขึ้น เรื่องนี้น่าจะช่วยแก้ปัญหาคอขวด หรือความล่าช้าในระบบราชการได้เยอะเลยนะครับ
แน่นอนค่ะ ประเด็นนี้ส่งผลโดยตรงเลยต่อเรื่องธรรมาภิบาล ความโปร่งใส แล้วก็ความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อภาครัฐ
ครับ ลองนึกภาพดูว่าถ้าใช้ AI ช่วยเปิดเผยข้อมูลภาครัฐให้เข้าใจง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ หรือวิเคราะห์กระบวนการทำงานที่มันซับซ้อนมาก ๆ เพื่อหาจุดที่ต้องปรับปรุง หรือแม้กระทั่งช่วยตรวจจับความผิดปกติที่อาจจะนำไปสู่การทุจริตคอร์รัปชัน
โอ้โห ถ้าทำได้นี่จะช่วยปฏิรูปบริการภาครัฐได้เยอะเลยนะครับ
เยอะมากค่ะ อย่างมีนัยสำคัญเลย
ครับ สรุปแล้วเป้าหมายใหญ่ที่ดรสันติธารเสนอเนี่ย คือไม่ใช่แค่มี AI in Thailand นะครับ
อืม ไม่ใช่แค่มี AI ในไทย
แต่ต้องไปให้ถึง AI for Thailand
ค่ะ คือ AI ที่เพื่อประเทศไทยจริง
ที่ AI ถูกนำมาใช้อย่างสร้างสรรค์ ปลอดภัย แล้วก็เป็นประโยชน์กับทุกคนจริง ๆ ซึ่งหัวใจสำคัญก็คือการระดมปัญญามนุษย์จากทุกภาคส่วนมาช่วยกันขับเคลื่อน
ใช่เลยค่ะ ซึ่งก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะคะว่านอกเหนือจากบทบาทของคณะกรรมการระดับชาติแล้วเนี่ย
ครับ
ในระดับองค์กร หรือแม้แต่ระดับบุคคลอย่างเราๆท่านๆนะคะ เราแต่ละคนจะสามารถเตรียมตัวหรือเข้ามามีส่วนร่วมในการสร้าง AI for Thailand ให้มันเกิดขึ้นจริงได้อย่างไรบ้าง